สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราอยู่กันบน ถนนพหลโยธินครับ วงเวียนอนุสาวรีย์หลักสี่ครับ สถานีรถไฟฟ้า สายสีเขียวและสายสีชมพู สถานีวัดพระศรีมหาธาตุครับ นี่คือด้านตะวันออกนะครับ เราวน วงเวียนกันหนึ่งรอบครับ ที่เห็นด้านบนนะครับ เป็นคานของสถานี เป็นเป็นคานของรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ บริเวณตัวสถานีนะครับ วนมาทางด้านตะวันตกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านขับรถ ไปชมไปดูความคืบหน้าครับ ไปดูความเรียบร้อยของ รถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือส่วนต่อขยายครับ สถานีใหม่ครับที่จะเปิดเพิ่มในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ครับ ดูด้านล่างกันนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ มาดูความเรียบร้อยของ พื้นผิวการจราจรแล้วก็พวกสกายวอล์คครับ ตามสไตล์ของ OLA Channel นะครับ ขับรถพาชมพาทัวร์ครับ เปิดใช้งานตลอดแนวเส้นทางครับ Pathumthani วงเล็บคูคตครับ กรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ เริ่มกันที่สถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า ครับ งานด้านล่างครับ ตอนที่มองดูครับ ข้างบนนี่เสร็จแล้วแหละครับ พร้อมเปิดบริการใช้งานนะครับ แต่ว่าด้านล่างครับ ด้านล่างก็ เก็บงานเรียบร้อยเลยครับ ทั้งฟุตบาททั้งงานระบบ ไฟฟ้าประปาข้างล่างก็เรียบร้อยครับ พื้นผิวการจราจรก็ได้รับการปรับปรุงใหม่หลายเดือนแล้วแหละครับ ส่วนนี้ครับ Next station สายหยุดครับ สถานีสายหยุดนะครับ พหลโยธิน หกสิบเก้า ครับ ฝั่งขาออกครับ สถานีนี้ด้านล่างก็เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ เก็บงานเรียบร้อยครับ แยกถนนเทพรักษ์ครับ ด้านขวานะครับที่เลี้ยวไปครับ บริเวณบิ๊กซีสะพานใหม่นั่นเองครับผม ส่วนนี้มีปลูกไม้เลื้อยครับ ปลูกต้นไม้ ติดแนวเสา บี ที เอส เลยครับ ตลาดยิ่งเจริญครับ ด้านซ้ายครับ สถานีสะพานใหม่ครับ เรียบร้อยครับ งานระบบงานอะไรต่างๆ เก็บรายละเอียดก็ไม่มีเครื่องมือไม่มีอะไรวางระเกะระกะแล้วครับ พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบสามนี้ครับ วันที่สิบหกครับ โทษครับ <laughs> วันนี้วันที่สิบสามนะครับ สถานีถัดไปสถานีโรงพยาบาลภูมิพล อดุลยเดชนะครับ ส่วนนี้พื้นผิวถนนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่แล้วเช่นกันนะครับ แต่ว่าก็ ยังไม่เนียนครับไม่เนียนเท่าโซนที่ผ่านมาครับ ไม่เนียนเท่าโซนพหลโยธินช่วงสะพานใหม่นะครับโซนนี้มัน ยังเห็นร่องรอย รู้สึกได้ถึงร่องรอย layer ของถนนที่แตกต่างกันอยู่ครับ เกาะกลางถนนก็ได้รับการ ประดับด้วยไม้ประดับก็เขียวขจีดีครับ สถานีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชครับด้าน โรงพยาบาลจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เรียบร้อยครับ complete สกายวอล์กก็เรียบร้อยครับ ส่วนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขต มาตกแต่ง ไม้ประดับครับ หญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับ วัชพืชขึ้นเยอะแล้วครับ สถานีถัดไปจะเป็นสถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศอยู่ด้าน ถึงด้านไหนครับ อ๋อโซนนี้ยังเก็บรายละเอียดไม่เสร็จครับ เป็นงานเล็กๆน้อยๆครับ ช่วงทางขึ้นครับ พิพิธภัณฑ์อยู่ด้าน ซ้ายมือครับบริเวณนี้ครับ โรงเรียนนายเรืออากาศครับโรงเรียนนายเรืออากาศด้านขวามือครับ โซนนี้สองข้างทางก็ร่มรื่นดีครับ เป็นโซนหน่วยงานราชการของกองทัพอากาศนะครับ เป็นถนนพหลโยธินตัดกับถนนทุปเตมีนะครับ ถนนทุปเตมีจะอยู่ด้านซ้ายครับ สถานี Yaek Kor Por ครับผม ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เดี๋ยวเราไปดูสถานีสุดท้ายครับสถานีคูคตนะครับ แนวทางวิ่งก็จะเบี่ยงขวาบริเวณนี้ครับ เรากลับรถแป๊บหนึ่งครับ ดีนะครับบริเวณนี้กลับรถมี ไฟสัญญาณครับ พหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับสี่ ครับ ด้านซ้ายมือของเรานะครับ คลิปเราก็ออกแนว City Drive มากกว่านะครับ City Street View City Drive นะครับ สำหรับตัวสถานี บี ที เอส สถานีใหม่ที่จะเปิดใช้งานวันที่ สิบหก นี้ก็คาดว่าจะมี ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ที่สามารถขึ้นไปได้สามารถจะก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ติดตาม บรรยากาศสถานีใหม่ๆนะครับ ที่เปิดใช้งานกันวันที่ สิบหก นี้ที่ channel อื่นๆนะครับ ส่วนนี้ฟุตบาทกว้างขวางมากเลยครับ เส้นทางวิ่งรถไฟฟ้าโซนนี้ก็โค้ง สวยเลยครับ สถานีสุดท้ายครับสถานีคูคตนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นทั้ง สถานีสุดท้ายแล้วก็มีอาคารจอดรถอาคารจอดรถจรนะครับแล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงครับเนี่ยครับแนวทางวิ่งที่เลี้ยวเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงจะอยู่ด้าน ริมริมด้านขวาเนี่ยครับ เราเข้าสู่จังหวัด Pathumthani จังหวัด Pathumthani นะครับ เรียบร้อยครับอาคารจอดรถแล้วก็ รอบๆสถานีก็ สะอาดสะอ้านครับ เก็บรายละเอียดกัน เรียบร้อยหมดแล้วครับ บรรยากาศสองข้างสถานีคูคตนี่แบบโอ้โห ยังเป็นป่าละเมาะอยู่เลยครับ คาดว่าต่อไปคงจะมีการพัฒนานะครับ คึกคืนขึ้นครับ จริงๆสถานีสุดท้ายน่าจะไปจอดอยู่นู่นตรงแถวๆวัด วัดข้างหน้านะครับ หรือไปต่อไปจนถึงชุมชนด้านหน้าครับ อีกสักหนึ่งกิโลอะไรเงี้ยครับน่าจะ เป็นสถานีสุดท้ายที่คึกคักกว่านี้ครับ แนวเส้นทางวิ่งก็จะมาสิ้นสุด ที่บริเวณนี้ครับ สิ้นสุดแล้วครับ ที่ว่างเปล่าบริเวณด้านขวามือนี่ก็กว้างขวางมากเลยครับ แต่เป็นการปลูกไม้ผลแล้วครับ <laughs> ทำสวนไปซะแล้ว ขอกลับรถนะครับ ด้านหน้าจะเป็นโรงพยาบาลสินแพทย์ครับ โรงเรียนผ่องสุวรรณหรือเปล่าครับ นี่ครับ เรามากลับรถกันที่บริเวณวัดสายไหมนะครับ ในพื้นที่เขต ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัด Pathumthani ครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับขับรถพาชมครับ พาดูวิวสองข้างทางนะครับ ดูรายละเอียดงาน ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือส่วนต่อขยายครับ ช่วงสุดท้ายครับ ดูข้างล่างนะครับ ไม่ได้ขึ้นข้างบนครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวเราดูมุมนี้กันครับ มุมขาเข้าครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับ โอ้โห พื้นที่บริเวณนี้กว้างขวางเลยครับ ทำห้างสรรพสินค้าหรือว่า department store ได้เลยครับ รถไฟฟ้ามาถึงก็คงจะคึกคักเจริญขึ้นครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้กันต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ที่แน่ๆก็มีซุกี้ตีน้อยมาเปิดแล้วครับ ฝั่งเมื่อกี้ครับ ฝั่งขาเข้าขาออกครับ กับอีกแปลงนี้ครับ ที่แปลงนี้ก็ติดแนวรถไฟฟ้าเลยครับ ติดสถานีครับ ยังไม่มีการปรับพื้นที่อะไรครับ นี่เป็นมุมมองจาก ฝั่งขาเข้านะครับ สถานีคูคตครับ รถไฟฟ้ามาถึงแล้วครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ <laughs> ภาคเอกชนครับ จะมาลงทุนทำธุรกิจครับ ทำให้สถานี โซนนี้คึกคักขึ้นไปอีกครับ เนี่ยนะครับ สองเส้นทางวิ่งสุดท้ายครับเป็นแนวของศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ ทางวิ่งของรถที่จะเข้าไปศูนย์ซ่อมบำรุงครับ ขอบคุณทุกท่าน สำหรับการติดตามรับชมครับ มากันที่บริเวณด้านนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ